สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาพูดถึงคู่มวยในศึกวันใหญ่ ONE Fight Night ครั้งที่ 40 ในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ จะไม่มีมอบดอกไม้ไม่มีแจกสติกเกอร์รูปหัวใจแปะที่เสื้อกันและกัน มีแต่จะประเคนแข้งเข้าทัดดอกไม้กับกำปั้นเข้าไปแนบใบหน้า ONE Fight Night ครั้งที่ 40 เนี่ยเปิดมาอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นอนาคตอนางอของตัวเขาเองเลย นั่นก็คือเป็นคิวของแบล็คแพนเทอร์อย่างเป็นทางการละ จะเจอกับดิเอโก ปาเอช โดยแอดมินขอเท้าความย้อนหลังไปก่อนนะเกี่ยวกับแบล็คแพนเทอร์นะครับหลังจากที่ไฟต์ก่อนหน้าเนี่ยรับจ็อบด่วนมาก รู้ตัวเช้ามาเย็นเลยอะไรประมาณนั้นแหละ ครั้งก่อนแบล็คแพนเทอร์องค์ชายทีชลาชาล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 ่าชกในรุ่นแบนตัมเวทนะครับก็น็อกหนึ่งในฝาแฝดเอสตูปินันเจ้าโยฮันเอสตูปินันไป เป็นจอมดีดจากโคลัมเบีย ซึ่งไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมาก่อนแข่งทุกไฟต์ก็ซัดตบท้ายด้วยท่าหมัดช้อนแกงปักใต้เข้าไปเอสตูปินันก็เมาเต็มกราฟบนเวทีก็แพ้ไปนะครับซึ่งในความเป็นมวยแทนเนี่ยก็น่าจะมองถึงสิทธิพิเศษใช่ไหมล่ะว่าขนาดรู้ตัวแค่วันเดียวเนี่ยยังน็อกคู่ชกได้ก็คือต้องเก่งดีแบบนี้โบนัสต้องลงมงต้องมาแต่มุมมองบอสชาตรีก็อาจจะมองอีกแบบนะครับก็คือคนเจ้าของเงินเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องโดนใจหน่อยนึงแหละถึงจะเปย์ให้ได้นะชั่วโมงนี้ โดยครั้งโน้นย้อนไปอีกนะครับแบล็คแพนเทอร์น็อกอาลีซาโดเอฟด้วยท่าเตะสูงที่สวยงามมากๆเป็นน็อกเอาท์ที่ไม่ได้โบนัสนะครับเพราะว่าในครั้งนั้นเนี่ยดันพลาดท่าพ่ายแพ้ตาช่างจนต้องจำใจชกใน catchweight ซึ่งเมื่อชก catchweight ก็จะไม่ได้รับโบนัสแน่นอนนะครับพอจบไฟต์นี้ไปก็มีปัญหากับค่ายอีกนะครับกับกรณีที่บาดเจ็บแล้วก็ถอนตัวไปในกรณีมีไฟต์กับทาเครุ ก็ปัจจุบันก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเวลาที่หายไปเป็นปีๆเนี่ยแบล็คแพนเทอร์ก็ขาดตอนในการปั๊มยอด win ชัยชนะเพื่ออนาคตตัวเองที่ฟอร์มกำลังได้ที่ตอนนั้นน่ะ ก็เอาเป็นว่าสรุป2ไฟต์ที่ผ่านมาเนี่ยแบล็คแพนเทอร์น็อกสวยงามแล้วก็เป็นการน็อกมวยที่ไม่ใช่พวกไก่กาฮาราจูกุด้วยนะครับแบล็คแพนเทอร์ขาดแค่อย่างเดียวก็คือโบนัส 50,000 เหรียญเงินล้านเนี่ยแหละ ไฟต์นี้แบล็คแพนเทอร์จะมาแบบผ่านการเตรียมตัวมาเต็มที่นะครับหายจากอาการบาดเจ็บแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นไฟต์มวยแทนแบบครั้งก่อน ครั้งนี้ชกในรุ่นถนัดตัวเองด้วยนะครับเป็นการสานต่ออนาคตตัวเองที่หายไป ความกระหายชัยชนะที่มีโบนัสเรียกได้ว่าของมันต้องมีของมันต้องได้สักครั้งแล้ววะ เจอกับดิเอโก ปาเอสที่ไม่ได้เป็นญาติโกโหติกากับดิเอโก มาราโดน่า ข้อมูลย้อนหลังแบบรวบรัดของปาเอสเนี่ยก็คือชก2ชนะ1แพ้1แพ้คะแนนชอนคลีมาโคแล้วก็ไฟล่าสุดเนี่ย ก็เอาชนะสอนมวยโจฮันกาซาลี่ไป ก็ถือว่าเป็นมวยระดับกลางๆไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ยากเกินกำลังแบล็คแพนเทอร์ที่จะปราบได้แต่จะปราบจบแบบไหนเนี่ยอยู่ที่ตัวเขาเองนะครับกดน็อกได้ถ้าเกิดมันสวยงามสวยหรูก็ได้ลุ้นโบนัสส่วนถ้าจะพลาดท่าโดนปาเอสปาความพ่ายแพ้ใส่ตัวแบล็คแพนเทอร์เนี่ยอันนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆ บทจังหวะแบบนี้แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับชกวันใหญ่มันไม่ง่าย ไฟต์นี้สิ่งที่น่าเชียร์แบล็คแพนเทอร์ก็คือผมอยากให้เขาได้รับชัยชนะแล้วก็พ่วงโบนัสไปด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าลุ้นให้เขาได้ ช่วงน้ำท่วมหาดใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เป็นอีกนักมวยอีกคนนึงนะครับที่บ้านได้รับผลกระทบในน้ำท่วมครั้งนี้ ส่วนชัยชนะที่จะมีผลต่อการที่อนาคตแบล็คแพนเทอร์จะมีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทที่ว่างนี้อยู่ไหมหรือจะมีสิทธิ์ได้ชิงแชมป์ระหว่างผู้ชนะระหว่างรถถังกับน้องโอหรือเปล่า อันนี้มันก็แบบถ้าเกิดวิเคราะห์ในชัยชนะไฟต์นี้เนี่ยสมมติว่าชนะขึ้นมานะครับแต่ว่าอนาคตอันใกล้สำหรับแบล็คแพนเทอร์เนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นได้ชิงนะครับในตอนนี้ คือเหนื่อยแทนในหลายด้านเลยแหละทั้งโควต้าในบ้านของเขาเองกับมูลค่าในตัวความน่าสนใจในการเจอรุ่นพี่ที่เป็น last boss ทั้งหลาย เอาคำที่ผมบอกว่าโควต้าในบ้านของเขาก่อนแล้วกันนะครับก็คือ Black Panther เนี่ยอยู่ในสังกัดของเมดี้ซาโตสังกัดเดียวกับพวกตัวตึงตัวแสบตัวโหดสัสๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคีบกุรุซาดาหรืออัสซาดุลาอิมานกาซาลีเอฟที่จะชกกับก้องธรณีมาลามาล่ออยู่เนี่ย คุณลองนึกภาพดูสิว่ารุ่นฟลายเวทของทีมเมดี้ซาโตมี3คนนี้อยู่ Black Panther อาคีบกุรุซาดาอัสซาดุลาอิมานกาซาลีเอฟลองเอาใจตัวเองนะครับจับมาเรียงดูสิ1 2 3ใครน่าจะเก่งสุดไล่ลำดับลงมา1 2 3มาคุณลองคิดดูในใจแล้วกัน ใครน่าจะถูกศึกวันเลือกเป็นลำดับต้นๆจับเอาไปชิงแชมป์โลกในอนาคตก่อนล่ะใครที่เลือกดูแล้วมีมูลค่าการตลาดดึงดูดความสนใจน่าสนใจที่สุด ผมว่าแฟนมวยก็คงนึกในใจได้แหละผมก็ไม่อยากที่จะพูดออกมานะครับเดี๋ยวแบล็คแพนเทอร์จะน้อยใจได้ถ้าเกิดมาฟังคลิปนี้อาจจะรู้สึกไม่ดีกับแอดมินก็ได้แต่ว่าการวิเคราะห์ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์นะก็ต้องยอมรับความเป็นจริงที่ว่าคนเก่งๆ3คนมากระจุกอยู่ในค่ายนี้เนี่ยถ้าจะเลือก1ใน3คนนี้จากทีมเมดี้ซาตูเนี่ยศึกวันก็ต้องเลือกคนที่เก่งที่สุดหรือว่าจับไปชิงแล้วสร้างมูลค่าได้สูงสุดไว้ก่อนนะครับเห็นไหมแค่นี้ก็จะพอเห็นแล้วนะครับว่าแค่ในบ้านตัวเองก็เหนื่อยแล้วในการที่จะเป็นตัวเลือกแรกๆกับอีกคำหนึ่งที่ผมพูดก็คือความน่าสนใจในการเจอรุ่นพี่ที่เป็น last boss ทั้งหลายนะครับสมมุติว่า Black Panther ชนะไฟนี้กลายเป็นตัวเลือกเลยเอามาชิงแชมป์ในอนาคตอันใกล้เนี่ยแหละณฝีมือชั่วโมงนี้นะถ้าเกิดต้องเจอน้องโอล่ะ หรือว่าเจอรถถังล่ะแฟนมวยคิดว่ายังไงล่ะมันก็ยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะแบล็คแพนเทอร์อาจจะยังไม่ไหวหรอกกระดูกมวยฟอร์มอะไรต่างๆมันยังไม่ถึงเวลาที่จะมองว่าเจอกับรุ่นพี่แล้วสูสีเจอกันอาจจะเร็วไปนะครับต้องสั่งสมบารมีประสบการณ์หรือว่ารอพวกที่มีโอกาสได้ชิงแชมป์ไปก่อนอย่างพวกอัสดุลลาหรือว่าอาคีฟเนี่ยถูกเลือกไปชิงก่อนแล้วพลาดท่าขึ้นมาเนี่ยโอกาสถัดมาณเวลานั้นในอนาคตก็โอกาสอาจจะกลายเป็นของแบล็คแพนเทอร์ก็เป็นไปได้ ดังนั้นตามที่มินมองไว้นะครับไฟนี้แบล็คแพนเทอร์กลับมาในรุ่นปกติฟลายเวทแล้วเนี่ยเรามองโฟกัสเชียร์ให้เขาได้รับชัยชนะแล้วก็พ่วงโบนัส 50,000 เหรียญดีกว่านะครับ เรามาช่วยเขาลุ้นตรงนี้ดีกว่าอันนี้คือนักมวยไทยที่น่าเชียร์คนหนึ่งเลยนะครับณเวลานี้แต่ว่าสถานการณ์ก็ตามที่มินบอกไว้นะครับว่าในค่ายเนี่ยดันมีตัวตึงต่างชาติเก่งๆรวมอยู่ด้วยในรุ่นนี้ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ